สวัสดีค่ะ ที่นี่คือพังงานะคะ เราจะเห็นว่าภูเขาหลายๆ ลูกก็จะเป็นภูเขารูปช้างนะคะ พังงาเป็นภูเขารูปช้างล้อมรอบนะคะ เหมือนเราอยู่ตรงกลางนะคะ เอ่อแต่เรายังไม่ได้นับเหมือนกันนะคะ ว่าไม่มีกี่เชือก แต่ก็จะมีหลาย ๆ เชือกนะคะ เห็นไหมคะ เป็นภูเขารูปช้าง ถ้าจะให้ชัดก็คือเราไปที่ เอ่อตรงใกล้ ๆ กับสี่แยกนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นภูเขารูปช้างสวยชัดเจน ตรงนี้ก็จะเริ่มชัดขึ้นนะคะ ภูเขารูปช้าง แต่น่าจะเป็นหลายเชือกนะคะ เพราะว่าเป็นภูเขาที่ต่อเนื่องเชื่อมกันนะคะ เป็นรูปช้าง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพังงา พังงาดอกไม้ประจำจังหวัดก็เป็นราชพฤกษ์ดอกไม้สีเหลืองนะคะ ก็แต่ละจังหวัดก็มีดอกไม้ที่แตกต่างกัน วันนี้เป็นวันพิเศษของน้องเกรซนะคะ ครบ สิบห้า ปีเราพามาดูหนังที่เมเจอร์พังงานะคะ ที่เมเจอร์พังงานี้หนังก็จะราคาตั๋วไม่แพงนะคะ ถูกกว่าภูเก็ตหลายเท่า แล้วก็ที่นี่คนก็ไม่เยอะนะคะ มี theater หลายโรง แล้วก็มีหนังหลาย ๆ เรื่อง แต่ส่วนใหญ่เด็ก ๆ จะชอบ adventure นะคะซูเปอร์ฮีโร่อะไร ที่นี่ก็จะเป็นใกล้ ๆ แถวนี้ก็จะมีสนามกีฬานะคะ สนาม สนามกีฬา โรงพยาบาล สถานีตำรวจเทศบาลต่างๆ แล้วก็ศาลหลักเมือง แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวหลาย ๆ ที่นะคะ เป็นภูเขาน้ำตกใกล้ๆทะเล บางที่ อันนี้คือเป็นในเมืองของพังงานะคะ ถนนค่อนข้างจะสามที่นี่ถนนสองเลนนะคะ ถนนไม่กว้างมากเพราะไม่สามารถขยาย แต่ถ้าออกไปข้างนอกจะเป็นบายพาสถนนก็จะกว้างกว่านี้ แล้วก็ แล้วก็เราถึงเราถึงบิ๊กซีแล้วนะคะ เมเจอร์เราอยู่ที่ตึกใกล้ๆกับบิ๊กซีนะคะ ตรงนี้จะเป็น จะเป็นโรงเรียนนะคะ ที่นี่มีโรงเรียนอยู่สองที่นะคะ ก็คือโรงเรียนดีบุกกับโรงเรียนสตรีพังงานะคะ สัญลักษณ์ของพังงานี้น่าจะเป็นเต่านะคะเดี๋ยว
ที่นี่ภูเก็ตทาวน์
อ่าภูเก็ตทางพังงาทาวไม่ใช่ภูเก็ตทาว
อ่าพังพังงาทาวน์
พังงาทาวนะคะ พังงาทาว ตรงนี้จะมีซอย <laughs> โอบาสับสนเทศบาลเมืองพังงานะคะ อันนี้คือเต่า
ที่บุกสตรี
ตรงนี้ก็คือโรงเรียน โรงเรียนนะคะ เป็นโรงเรียน ตรงนี้เป็นโรงเรียนดีบุกนะคะ เป็นโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยาเยินนะคะ ก็เป็นโรงเรียนสหนะคะ ก็คือมีศูนย์ศูนย์ของสุโขทัยธรรมธิราชนะคะ ก็คือเป็นการศึกษาทางไกลนะคะ ก็คล้ายๆกับรามคำแหง แต่รามคำแหงเป็นมหาวิทยาลัยเปิดนะคะ เรามีหลายสาขา แต่สุโขทัยนี่คือเป็นการสอบ แล้วก็ศูนย์สอบอยู่ที่ดีบุกนะคะ แต่ว่าจะ เรียน ซื้อหนังสือต่างๆ ทางไปรษณีย์แล้วก็ด้านหน้านี้ค่ะเป็นโรงเรียนสตรีพังงานะคะ เป็นโรงเรียนสำหรับผู้หญิง แต่ว่าก็จะมีเด็กผู้ชายเรียนที่สตรีด้วย ก็เป็นโรงเรียนมัธยมที่ใหญ่ของพังงานะคะ แล้วก็ มา มัธยมอีกที่หนึ่งคือตะกั่วป่าเสนานุกูลนะคะ ซึ่งห่างจากที่นี่แถวตะกั่วป่าที่นี่เรามาถึงแล้วนะคะ สัญลักษณ์ของที่นี่โคมไฟนะคะ เป็นรูปช้างนะคะ เห็นไหมคะ สัญลักษณ์ไฟ ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ ที่นี่คือเมเจอร์ซีนีเพล็กนะคะ บิ๊กซี โอเค